โรคเบาหวานหมายถึงภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลกลูโคสในเลือดสูงกว่าปกติอย่างต่อเนื่องและเป็นเวลานาน จึงเกิดจากการที่ร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดที่ได้จากการย่อยอาหารให้เป็นพลังงานได้ตามปกติ กระบวนการนี้มีความเกี่ยวข้องกับอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากตับอ่อน เพื่อใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อน้ำตาลไม่ได้ถูกใช้จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นกว่าระดับปกติ โรคเบาหวานเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ก็สามารถควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้สูงจนเกินไป หรือควบคุมให้ลงมาสู่ระดับของคนปกติได้ หากรู้จักดูแลตนเอง และพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอ สาเหตุของโรคเบาหวานมักเกิดขึ้นจากสาเหตุดังนี้ 1. ปัญหาเกี่ยวกับตับอ่อน เช่น เคยมีประวัติผ่าตัดตับอ่อน ตับอ่อนอักเสบ ปัญหาเหล่านี้มีผลทำให้มีการหลั่งอินซูลินลดน้อยลง 2. การตั้งครรภ์ เมื่อมีการตั้งครรภ์จะทำให้มีการสร้างฮอร์โมนจากรกที่เรียกว่า Human Placenta Lactogen ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งภาวะดื้ออินซูลินนี้เองจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ 3. การติดเชื้อไวรัสบางชนิดที่มีผลต่อตับอ่อน เช่น หัด หัดเยอรมัน คางทูม การติดเชื้อไวรัสเหล่านี้จะทำให้มีการหลั่งอินซูลินลดน้อยลง 4. อายุที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อมีอายุมากขึ้น จะทำให้ตับอ่อนมีการสร้าง สังเคราะห์ และการหลั่งอินซูลินที่ลดน้อยลง 5. ความอ้วน น้ำหนักเกิน การขาดการเคลื่อนไหว และการขาดการออกกำลังกาย จะทำให้มีการตอบสนองของอินซูลินลดน้อยลง และนอกจากนี้การใช้ยาบางประเภท เช่น ยาสเตียรอยด์ ยาขับปัสสาวะ และยาคุมกำเนิดบางชนิด มีผลต่อการหลั่งอินซูลิน ทำให้มีการหลั่งอินซูลินลดน้อยลง
ประเภทของโรคเบาหวาน โรคเบาหวานชนิดที่ 1 มักพบในเด็กหรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปี ผู้ป่วยมักจะมีรูปร่างผอม สาเหตุของโรคเกิดจากเบต้าเซลล์ของตับอ่อนถูกทำลายโดยภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้ไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ โดยพบผู้ป่วยของโรคเบาหวานชนิดนี้อยู่ที่ประมาณร้อยละ 3.4 ของผู้ป่วยโรคเบาหวานทั้งหมด เบาหวานชนิดที่ 2 ซึ่งเป็นเบาหวานชนิดที่พบบ่อยมากที่สุด หรือร้อยละ 95 ของผู้ป่วยโรคเบาหวานทั้งหมด เกิดจากการที่ร่างกายไม่สามารถใช้น้ำตาลในเลือดได้ เนื่องจากเซลล์ไม่ตอบสนองต่อการออกฤทธิ์ของอินซูลิน หรือภาวะดื้ออินซูลิน มักพบในผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักเกิน หรือมีภาวะอ้วนร่วมด้วย ปัจจุบันเริ่มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากมีวิถีชีวิตที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไป 3. โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ เป็นเบาหวานที่เกิดขึ้นขณะตั้งครรภ์ มักเกิดขึ้นในผู้ที่ไม่มีประวัติเป็นเบาหวานมาก่อนตั้งครรภ์ โดยในระหว่างตั้งครรภ์จะมีฮอร์โมนจากรกออกฤทธิ์ต่อต้านอินซูลิน ส่งผลให้ร่างกายนำน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้น้อยลง เกิดเป็นภาวะเบาหวาน แต่พบว่าหลังคลอดภาวะเบาหวานนี้จะหายไป แต่ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวานได้หลังจากนั้น ประเภทที่ 4 โรคเบาหวานที่มีสาเหตุจำเพาะ เป็นเบาหวานที่มีสาเหตุชัดเจน เช่น โรคตับอ่อนอักเสบ ตับอ่อนถูกตัด โรคที่มีธาตุเหล็กสะสมมากเกินไปในตับจนทำให้ตับเสียหาย การรับประทานยาบางชนิด เช่น สเตียรอยด์ การได้รับสารเคมี ความผิดปกติของฮอร์โมนจากต่อมหมวกไต อาการของโรคเบาหวาน 1. ปัสสาวะบ่อย มีปริมาณมาก และต้องตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืน 2. คอแห้ง กระหายน้ำ และดื่มน้ำมาก เนื่องจากกลูโคสดึงน้ำจากร่างกาย 3. หิวบ่อย รับประทานจุ แต่น้ำหนักลด ผอมลง 4. ผิวแห้ง 5. เป็นแผลแล้วหายยาก เสี่ยงต่อการติดเชื้อ 6. สายตาพร่ามัว 7. ชาบริเวณปลายมือปลายเท้า เนื่องจากปลายประสาทอักเสบ 8. หย่อนสมรรถภาพทางเพศ หากมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้น ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที แต่ในทางที่ดี ควรตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละครั้ง และตรวจเช็คระดับน้ำตาลในเลือดอยู่เสมอ ไม่ควรรอจนมีอาการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วถึงไปพบแพทย์ เพราะหากรอจนกว่าจะเกิดอาการเหล่านี้ ระดับน้ำตาลในเลือดก็อาจจะสูงเกินไปจนก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้
โรคแทรกซ้อนของเบาหวานค่ะ โรคแทรกซ้อนเฉียบพลันคือการผิดปกติที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ดังนั้นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนค่ะ โรคแทรกซ้อนเฉียบพลัน เช่น อาการหมดสติจากน้ำตาลในเลือดสูง ถ้าหากน้ำตาลในเลือดมีมากกว่า 600 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จะทำให้น้ำตาลดึงน้ำออกจากเซลล์ ทำให้ร่างกายเสียสมดุล นำไปสู่อาการหมดสติในที่สุดค่ะ หมดสติจากน้ำตาลในเลือดต่ำ เกิดจากการที่ว่าผู้ป่วยเบาหวานนั้นไม่สามารถใช้ฮอร์โมนอินซูลินได้ เซลล์จึงไม่สามารถใช้พลังงานจากน้ำตาล ทำให้ร่างกายขาดพลังงานและนำไปสู่อาการหมดสติในที่สุดค่ะ ติดเชื้อน้ำตาลเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราต่ำลง ดังนั้นทำให้ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น เมื่อติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดแล้วอาจจะนำไปสู่อันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ แทรกซ้อนที่หลอดเลือดขนาดใหญ่ที่ตา ผู้ป่วยเบาหวานมีโอกาสตาบอดมากกว่าคนปกติถึง 25 เท่า ที่ไต ผู้ป่วยเบาหวานมีโอกาสไตวายมากกว่าคนปกติ 17 เท่า แล้วก็ที่ปลายมือปลายเท้าค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยรู้สึกชาที่ปลายมือปลายเท้า อาจมีอาการปวดแสบปวดร้อนร่วมด้วย บางรายมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ โรคแทรกซ้อนที่หลอดเลือดขนาดเล็ก เช่น ที่สมองนะคะ อายุเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะที่ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเป็นหลอดเลือดที่สมอง โดยผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า 70 ปีเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงถึง 3 เท่าค่ะ ที่หัวใจ ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีโอกาสหัวใจล้มเหลวมากกว่าคนปกติที่จะนำไปสู่อาการเสียชีวิตถึง 2 เท่าค่ะ แล้วก็ที่ขานะคะ การที่เป็นโรคแทรกซ้อนที่ขาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการที่ปลายหลอดเลือดส่วนปลายที่ขาอุดตันค่ะ เท้าเป็นอวัยวะสำคัญในการถ่ายเทน้ำหนักของร่างกายลงสู่พื้นดินค่ะ เมื่อผู้ป่วยเบาหวานไม่สามารถรับความรู้สึกที่ขาได้ เพราะว่าน้ำตาลไปขัดขวางเส้นประสาทและหลอดเลือดเนี่ย เมื่อผู้ป่วยเบาหวานน่ะเขาเดินกดเนื้อเท้าถูกกดทับทำให้เขาไม่รู้สึกตัว ประกอบกับผู้ป่วยบางรายเนี่ย มีน้ำหนักตัวมาก เป็นการเร่งทำให้เนื้อเท้าตาย นำไปสู่การติดเชื้อและเน่าในที่สุดค่ะ เมื่อเนื้อตายเนี่ยเน่าจากเท้าแล้วผู้ป่วยยังไม่รู้สึกตัว และเริ่มลุกลามไปถึงขาเนี่ยทำให้ต้องตัดขาสถานเดียวค่ะ เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผู้ป่วยเบาหวานนั้นจึงต้องหมั่นดูแลเท้าตนเองสม่ำเสมอค่ะ
การตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการ คือการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดว่าสูงเกินไปหรือไม่ ซึ่งมีการตรวจหลายประเภท ที่นิยมมากที่สุดก็คือ การใช้วิธีการเจาะเลือด และนำไปตรวจในห้องปฏิบัติการ เนื่องจากมีความสะดวกรวดเร็ว และแม่นยำกว่าการตรวจจากปัสสาวะ ประเภทแรกก็คือ การตรวจระดับน้ำตาลกลูโคสในพลาสมาช่วงอดอาหาร หลังจากอดอาหาร 6-8 ชั่วโมง คนทั่วไปจะมีระดับน้ำตาลในช่วง 70-100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หากมากกว่า 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อาจถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน ประเภทที่ 2 ก็คือ การตรวจระดับน้ำตาลกลูโคสในพลาสมาช่วงเวลาปกติ ระดับน้ำตาลกลูโคสในการตรวจประเภทนี้ไม่ควรเกิน 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หากมากกว่านั้นร่วมกับมีอาการอื่นๆ อาจได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน ประเภทที่ 3 ก็คือ การตรวจน้ำตาลสะสมในเลือด ฮีโมโกลบิน A1C เป็นการวัดค่าเฉลี่ยของการคุมระดับน้ำตาลในเลือดในช่วง 6-12 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยไม่จำเป็นต้องมีการอดอาหารมาก่อน โดยระดับฮีโมโกลบิน A1C ในคนปกติไม่ควรเกิน 6.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ประเภทที่ 4 การทดสอบความทนต่อกลูโคส มักใช้กับหญิงตั้งครรภ์หรือคนที่ต้องการยืนยันผลการตรวจที่ชัดเจน โดยแพทย์จะให้ดื่มกลูโคส 75 กรัม แล้วตรวจระดับน้ำตาลในเลือดที่ 2 ชั่วโมง คนทั่วไปจะมีระดับน้ำตาลไม่เกิน 140 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หากมากกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน และประเภทที่ 5 การตรวจปัสสาวะ โดยในคนปกติจะไม่พบน้ำตาลในปัสสาวะ เพราะไตสามารถดูดน้ำตาลกลับสู่กระแสเลือดได้หมดที่ความเข้มข้นไม่เกิน 180 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
การดูแลตนเองและการปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์ นั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยรักษาควบคุมโรค และอีกทั้งยังทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับ โดยการดูแลตนเองสำหรับผู้ป่วยเบาหวานก็มีดังนี้เลยครับ 1. ควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด ซึ่งข้อนี้นะครับผมพูดง่ายๆ ก็คือการต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับ แล้วก็รับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อนะครับ กินให้เป็นเวลา โดยจะมากินจุบจิบอันนี้ไม่ได้เลยนะครับผม และคำถามคือถ้าเราเป็นเบาหวาน เราควบคุมอาหารประเภทไหนได้บ้าง และทำยังไงดีล่ะครับ โอเคครับ เริ่มแรกเลยเราควรควบคุมระดับน้ำตาลก่อนครับ โดยการหยุดเติมน้ำตาลลงไปในอาหาร แล้วก็งดพวกอาหารแบบของหวานต่างๆนะครับผม โดยผลไม้นะครับผมบางชนิดก็มีน้ำตาลมาก ชนิดที่ผมจะแนะนำสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก็จะมีชมพู่แก้วมังกรนะครับผมฝรั่งนะครับ แล้วก็แอปเปิลนั่นเป็นต้นนะครับผม ต่อไปเราก็ควรควบคุมไขมันครับ โดยหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวนะครับผมหรือว่าไขมันทรานส์นะครับผม โดยการประกอบอาหารเนี่ยแทนที่เราจะทอดนะครับ เราก็ควรลองมาแบบต้มตุ๋นหรือนึ่งแทนนะครับผม ควบคุมคาร์โบไฮเดรตนะครับผมก็ลองหันมากินแบบคาร์โบไฮเดรตที่มาในรูปแบบธรรมชาตินะครับผมเช่นแบบ ข้าวซ้อมมือนะครับข้าวโพดหรือขนมปังโฮลวีตเป็นต้นนะครับผม การควบคุมโปรตีนเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับผมแบบว่า เราควรเลือกเนื้อสัตว์ประเภทปลานะครับผมแล้วก็เวลาถ้าเราจะไปกิน Dairy Product เนี่ยเราก็ควรจะเลือกแบบ no fat หรือว่า low fat ไปเลยนะครับผมสุดท้ายการควบคุมอาหารก็คือควบคุมโซเดียมครับเราควรลดเกลือในมื้ออาหารนะครับผมพวกเกลือหรือน้ำปลาเนี่ยก็คือควรงดก่อนเลยครับผมพวกอาหารแปรรูปเหมือนกันนะครับเช่นอาหารกระป๋องนะครับผักดองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยก็ไม่ควรครับผม 2นะครับเราควรควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือถ้าเกิดมันเกินไปแล้วเนี่ยเราก็ควรลดประมาณ 5% นะครับจากน้ำหนักเดิมนะครับผม3นะครับพวก การดื่มแอลกอฮอล์นะครับหรือบุหรี่เนี่ยต้องงดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลมากนะครับต่ออาการของคุณนะครับผม4เราควรฉีดยาป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับผมปีละ1ครั้งนะครับ5นะครับเราควรควบคุมความดันเลือดด้วยนะครับอย่าให้เกิน 140/90 มิลลิเมตรประหลอดนะครับผมแต่ถ้าเกินเนี่ยก็ต้องกินยาตามที่หมอสั่งนะแล้วก็ห้ามหยุดกินเองเลยนะครับข้อ6นะครับพบแพทย์สม่ำเสมอนะครับไปหาหมอเนี่ยคือเราไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะครับก็ซะหน่อยนะครับผมอย่าลืมใช้ยาตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดนะแล้วก็ไม่ปรับลดขนาดยาเองตามชอบนะครับผมแล้วก็อีกข้อนะครับแอบแถมนะครับผมเราควรออกกำลังกายนะครับผมลองเดินเร็วหรือลองปั่นจักรยานดูครับสักอาทิตย์ละแบบ3หรือ5ครั้งนะครับผมคืออาจจะดูเยอะนะครับผมแต่ว่าแบบครั้งหนึ่งก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าลองดูนะครับคิดว่าช่วยได้ก็สู้ๆนะครับ
ค่ะสำหรับการป้องกันและการควบคุมโรคนะคะ การป้องกันหรือการชะลอการเป็นโรคเบาหวานจะมุ่งเน้นไปในทางการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตหรือ life modification ค่ะ หมายถึงการปรับวิถีชีวิตประจำวันเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยการรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ การมีกิจกรรมทางกายและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีค่ะ ซึ่งสามารถปฏิบัติตามได้ดังนี้ค่ะ 1. ดื่มน้ำสะอาดมากกว่า 8 แก้วต่อวัน 2. รับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อ ถึงแม้จะไม่หิวก็ตามค่ะ และหลีกเลี่ยงการรับประทานของว่างที่ไม่จำเป็นนะคะ 3. รับประทานข้าวหรือแป้งที่ไม่ขัดสี 1-2 ทัพพีต่อมื้อค่ะ 4. รับประทานผลไม้สดเป็นประจำ 2-3 มื้อต่อวัน โดย 6-8 ชิ้นสำหรับผลไม้ขนาดกลาง และ 1-2 ผลสำหรับผลไม้ขนาดเล็กค่ะ 5. หลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์ที่ติดหนังหรือติดมันค่ะ เน้นผักใบเขียวให้มาก 6. ใช้น้ำมันพืชในการประกอบอาหาร หลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันปาล์ม น้ำมันสัตว์ หรือว่าน้ำมันมะพร้าวนะคะ 7. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 30 นาทีต่อวันค่ะ หรืออย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ 8. ลดการรับประทานอาหารจำพวกหวาน มัน เค็มค่ะ 9. งดสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามาเข้าชมค่ะ ขอบคุณค่ะ